สายล่าทุกคนนะครับมานี่กับมาพบครับบ้าแบนนะครับ มารีวิวเสียงตอก ติวครับพี่เป็นตอกติวผสมเนียนิดน้อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สามสิบแปดเส้นครับ ใส่ง่ายๆเลยครับ ตอกติวใบอ่อนๆครับ เกินเซ็ตคู่ไม้ครับมานี่ รีวิวเสียงได้เลยครับนี่ เป็นติวใบแหลมนะครับ สามชั้นนะครับ ตัวนี้เป็นสามชั้นครับงานสามชั้นนะครับ งานสามชั้นนะครับนี่ขอหนึ่งชั้นแรกครับนี่ กล้องอาจจะบ่โฟกัสนะครับนี่ชั้นแรกชั้นสองชั้นสามครับนี่ครับ เป็นงานสามชั้น limited อย่างดีครับตัวนี้ใส่ง่ายใส่ ง่ายเลยครับเป็นตอกติวครับ เส้นประมาณสองมิลครับสองมิลสามมิลครับตัวนี้ ชั้นง่ายๆครับตัวนี้คัดคอนะครับ ตัวนี้คัดคอใน ชั้นแรกนะครับ ตัวนี้คัดคอในชั้นแรกนะครับ ชั้นสองชั้นสามมาบ่ได้คัดคอนะครับ ตัวนี้ฟังเสียงครับ รอหม้องเทสนะครับบ่มีหม้องเทสนะครับฝนตกครับ ตอนนี้ฝนอากาศเข้าหน้าฝนแล้วครับ อืมครับเสียงประมาณนี้เลยครับ บ่ได้ออกเพราะบ่ได้แทบสิบ่ได้ออกแรงเลยครับตัวนี้ นี่ครับเสียงจากประมาณนี้นะครับเป็นตอกติวครับ ตอกติวไม้แก้นะครับตัวนี้ มาร์กให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ตั้งมาร์กเรียบร้อยแล้วครับพี่ นี่ครับคู่นี้อยู่เทศผ่านแล้วครับ นี่อีกคู่หนึ่งครับเป็นงานตอกติวครับ สี่สิบเส้นครับตัวนี้ ตัวนี้ขึ้นสามชั้นเฮือนครับ ชั้นแรกผมขึ้น ไม่ได้ขึ้นคัดคอครับตัวนี้สั้นไม่ได้ขึ้นคัดคอนะครับ <coughs> ตัวนี้เทสผ่านเรียบร้อยครับตัวนี้ ใช้ ท่อหดเรียบร้อยครับ เทสผ่านท่อหดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับตั้งแม็กให้ เรียบร้อยครับ มีโตครับได้ซับแน่นอนครับพี่น้อง แค่สะบัดข้อครับพี่ มีโตได้ซับเลยครับตัวนี้ เป็นตอกติวนะครับ เอาไปรีดก่อนนะครับติวต้องได้รีดนะครับต้องตอนต้องรีดตอนย่ำซันนะครับก่อนซันเนี่ยเขาต้องรีดก่อนนะครับ เสียงประมาณนี้ครับ ฟังเสียงครับ ตัวนี้เทสผ่านเรียบร้อยนะครับ <coughs> ตัวนี้เทสผ่านเรียบร้อยครับ ผลงานมีนะครับตัวนี้ ได้มาสองหางครับผลงาน หางที่สามยิ่งบ่ถือครับ งานติวครับตัวนี้ ต้องรีดใบนะครับก่อนสั้นตัวนี้ต้องรีดใบนะครับ พอใบมันโกบเข้ากันแน่ก็มีครับ แตกออกจากกันก็มีครับ เป็นคือจั่งซี้ครับ ต้องรีดใบก่อนครับ ตอนสั้น รีดออกมาครับ แล้วค่อยทำงานได้เต็มสิทธิประสิทธิภาพเต็มร้อยนะครับพี่ ถ้าบ่รีดเราก็มันก็สิดังบ่ม่วนนะครับ ตอกติว เราต้องรีดใบอย่างเดียวครับ เพราะบ่ได้ขัดข้อครับตัวนี้ สั้นใบเดียวครับ ตัวนี้ปีก ปีกมันแข็งๆครับ นี่ครับ ปีกอ่อนๆครับ ใส่เลยครับ มันกบกันครับบัดนี้ เนียนครับ นี่นะครับ คิวว่างนะครับ ทั้งสองคู่เลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้อาจจะเป็นไว้เป็นคู่ไกด์นะครับ ตัวนี้อาจจะบ่ได้ปล่อยนะครับ เก็บไว้เป็นคู่ไกด์นะครับ ใส่ตอนนี้ครับ เทสเรียบร้อยอาจจะเก็บไว้เป็นคู่ไกด์นะครับ นี่ครับ ยังสองคิวครับ สองว่างก็มีครับ คู่ว่าง เหลือสองคู่นี้ก็ว่างครับ เทสแล้วครับ เทสผ่านคู่หนึ่งครับ แต่ปีกายครับคู่นี้ เทสผ่านเรียบร้อยนะครับ แต่ปีกายคู่หนึ่งครับ นี่ครับ สามสิบแปดเส้นครับ ตัวนี้ยี่สิบกว่าใบ ยี่สิบสองใบ ตัวนี้สิบหกใบนะครับ เป็นตองเนี่ยนะครับ ตัวนี้ สั้นฟังเสียงได้ครับ นี่นะครับ เสียงตัวนี้ครับ เทสผ่านมาแล้วครับ เทสมาเรียบร้อย ผ่านเรียบร้อยครับ เอามาหางหนึ่งครับ ตัวนี้ เทสมาหางหนึ่งแล้วครับ สามสั้นด้วยกันครับ แต่ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นแต้มเลียดครับ แต้มเลียดแต่ปีกไกลขึ้นเป็น ฟังเสียงครับ ตอกเนี่ยนะครับ สองคู่นี้จะเป็นตอกเนี่ยนะครับพี่ เทสผ่านเรียบร้อยนะครับ สามารถสนใจสาสามารถทักเข้ามาได้ครับพี่ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักแอดเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาครับ คู่นี้ผมไม่อยากปล่อยนะครับ ว่าจะเป็นคู่ไก่ครับ มันต้องได้รีดใบน้ำนะครับ มันต้องได้รีดใบก่อนเขานะครับ ก่อนสั้นนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้รีดใบบันไดครับ เพราะผมคัดคอแรกนะครับ ผมคัดคอสั้นแรกมันจะไม่ค่อยได้ดีดปานใดนะครับ รีด ถ้ารีดก็รีดส่วนน้อยครับตัวนี้ นี่เลยครับ สนใจสามารถทักข้อความผมมาได้เลยครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ